หุ้นกู้บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน สาม ชุดด้วยกันนะครับ โดยหุ้นกู้ชุดที่ สาม ซึ่งมีอายุมากที่สุดคืออายุ สิบสอง ปีให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ สูงสุดถึง สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าอัตราดอกเบี้ยเรทประมาณเท่าไหร่ โดยหุ้นกู้อยู่ที่ระดับนะครับ A บวกนะ เป็นหุ้นกู้ A บวกเลยทีเดียว ใครรอหุ้นกู้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับ ลองดูได้นะครับ บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีหลักประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน เสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น นะครับ โดยหุ้นกู้ แบ่งออกเป็น สาม ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง อายุ สี่ ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ อัตราดอกเบี้ยนะครับ โดยประมาณคือ สองจุดเก้าห้า ถึง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็หุ้นกู้ชุดที่ สอง อายุ เจ็ด ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม อัตราดอกเบี้ยนะครับ สามจุดห้าห้า ถึง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ชุดที่ สาม อายุ สิบสอง ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดแปด อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เรียกว่า ซื้อ อ่า ลงทุนกันยาวๆเลยนะครับ โดยผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบ ก่อนครบวันกำหนดไถ่ถอนนะครับ ก็ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะครับ เพราะนั้นฟังเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบ เรทไปก่อนละกันนะครับ โดยประมาณการนะ ซึ่งจะเปิดให้จองซื้อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ เดือนหน้านั่นเอง อ่ะ มาทวนกันหน่อยแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ โดยแบ่งออกเป็น สาม ชุดด้วยกันนะครับ ซึ่งเปิดให้ประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ ผู้ลงทุนทั่วไปหรือผู้ลงทุนสถาบันสามารถจองซื้อนะครับหุ้นกู้ตัวนี้ได้นะครับ โดยมูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ปี สองห้าหกห้า ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ปีงบประมาณนะครับ สองห้าหกห้า วงเงิน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้จะออกและเสนอขายในรอบ สอง ปี โครงการมีอายุ สอง ปีตามที่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกห้า นั่นเอง โดยอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัท คงที่โดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกหก ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้นั่นเองนะครับ เรามาดูผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้กันบ้างนะครับว่าเป็นธนาคารใดบ้าง หนึ่ง ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน นะครับ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนในทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ คำเตือนก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับพวกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้ไม่ได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้นะครับเพราะนั้นคำเตือนทำความเข้าใจนะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกเพศด้วยนะครับ